อุ้ยทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ yggdra Chronicle นะครับโอ้ไม่ได้อ่านผิดเอาใหม่ yggdra Chronicle สำเนียงอังกฤษเอฟอังกฤษอังกฤษนะครับมันอังกฤษหรือเปล่าวะซึ่งผมเนี่ยโหต้องบอกว่าช่วงนี้โปรเจกต์นัวมากนะครับก็เข้า login ตลอดนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบลงคอนเทนต์บ่อยขนาดนั้นแต่ว่าผมเหลือบมาเห็นสินะฮะช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมคู่เราเองนะครับคู่อลวนเอ้ยอลวน อันนี้ไม่ใช่อันนี้มุกนะครับคู่อลวนเกาะอลเวง นะครับภาษาไทยโนหนึ่งนะครับเราบอกแบบนี้ก่อนซึ่งในกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมี pattern คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า monster นะครับหรือว่าการแพ้ทงแพ้ทางต่างๆเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะจากส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะเพราะอะไรรู้ไหมผมรอตัวใหม่เนี่ยแล้วผมจะค่อยเอามาเล่นซึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยร้านค้าของเรานะครับก็มาอีกแล้วนะครับส่วนตัวผมแลกอะไรไม่รู้วันนั้นนะครับแล้วก็ไม่พอในอีเวนต์ที่แล้วนะครับมีบางอย่างที่ทำไม่ได้เสียดายมากๆแต่ครั้งนี้นะครับผมจะไม่ยอมแพ้เราจะแลกได้เกือบหมดทางร้านค้าเลยแน่นอนผมมั่นใจว่าคราวนี้ตัวละครผมจะต้องไหวผมก็รีบบอกไปนะครับเห็นอะไรกันหรือเปล่านะครับกิจกรรมอัปเดตคู่ จะผิดอีกรอบไหมคู่อลวนเกาะอลเวงนะครับคือนี่นะครับจะมีกิจกรรมนะครับทุกคนเห็นไหมครบรอบ99วันแล้วนะผมก็เล่นมากำลังนับนะครับมันถึงหรือยังนะครับซึ่งจะครบรอบนะครับจะมีการฉลองนะวันที่27มิถุนายนนี้นะครับแน่นอนว่านะครับเราจะมีการแจกนะครับวันเกรี่3ดาวด้วยนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครนะต้องลุ้นเอานะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับมาเล่นอีเวนต์กันเยอะๆด้วยนะเพราะว่าเขาแจกหนักจริงๆในช่วงนี้นะครับเกาะอลวนคู่อลวนเกาะอลเวงผมจะมาอัปเดตก่อนในดีผมเผื่อใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างผมมีน้องซาร่านะครับซึ่งคราวที่แล้วก็กดหมดทุกตัวไม่สนใจอะไรนะครับน่ารักเอาหมดอะนะครับมีหมดอะหลายๆตัวนะครับในอีเวนต์แทบจะมีหมดแล้วนะครับเอาว่างี้ดีกว่าแต่ครั้งนี้เนี่ยทุกคนดู อันนี้จะมาเวแบบสาวแบบขึมๆนะครับมีแบบความลับในใจนะครับแล้วก็แน่นคือน้องเอวานะครับเย่อันนี้เหมือนรายการสมัยก่อนแบบเย่อย่างเงี้ยเอวาเนี่ยถือว่าตัวละครที่ผมเนี่ยได้ดู skill มาบ้างแล้วนะครับได้มองแบบผ่านๆแบบเฮ้ยดูลุกลิกลุกลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิดนึงละเขาก็จะมีเรื่องเป้าหมายเดี่ยวต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องพิษนี่แหละการอำพรางด้วยนะครับสามารถเด่นๆนะครับการเพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับอันนี้ก็มีหลายๆตัวแหละแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมชอบการอำพรางกับเรื่องพิษของเขานะครับแล้วก็เห็นไหมนะครับเพิ่มความเสียหายที่สร้างนะครับแล้วก็เรื่องพิษเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับ Shadow Step นะครับวันนี้ก็เสียงจะขิดๆนิดนึงนะฝุ่นเยอะมากนะครับภาคเหนือตอนนี้สำหรับผมแล้วนะครับ Shadow Step เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับเลือกได้นะซึ่งเขาเนี่ยก็จะมี3นะครับ3ขั้นเนาะให้เราได้เห็นกันนะครับเวลาเราคลิกเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเรื่องของพิษนะครับเมื่อจบ turn เนี่ยพลังชีวิตจะลดลงนะครับจากสถานะติดพิษนะครับนะเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยเมื่อเราจู่โจมในสถานะอำพรางนะครับอำพรางคืออะไรนะคือสถานะที่เราจะไม่ถูกเป็นเป้าหมายนะครับนะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอำพรางเนี่ยไม่เป็นเป้าหมายในการโจมตีเดี่ยวนะครับจะมอบสถานะติดพิษสร้างความเสียหายเท่ากับ 5.83% ในขั้นที่3นะครับขั้นอื่นก็จะลดลงไปเรื่อยเราสามารถที่จะเก็บได้ถึงเลเวล3เลยก็ได้นะครับแล้วก็มาติดพิษนะครับตัวของ monster ได้นะครับของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู2 turn นะครับอันนี้ก็คิดตามพลังชีวิตของศัตรูนะครับก็แนะนำว่าสักเลเวล2ก็ได้นะค่อยใช้งานนะครับต่อมานะครับจะเป็นส่วนของมันอ่านว่าอะไรเนี่ย preparing คือใช้ได้กับตนเองนะครับในการเพิ่มพลังโจมตีมากถึง 32% เลยนะครับ2 turn คือเราเนี่ยเลเวล3นะครับถ้าเลเวล1ก็หายไปเยอะนะขั้นละ 10% เลยว่ะนะครับนะง่ายๆแล้วเราก็จะอำพรางตัวเองได้แนะนำว่าเนี่ยใช้นะครับใช้ค่อนข้างบ่อยเพื่อเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบสเกลพลังชีวิตขนาดนั้นนะครับเราอาจจะตุยง่ายพลังโจมตีสูงเราก็จะบางนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ในสถานะอำพรางเนี่ยอาจจะโดนล็อกได้นะครับดังนั้นก็ถ้าเราวนจังหวะสถานะอำพรางเนี่ยได้นะครับมันก็ดีมากๆแล้วก็ ultimate นะครับแน่นอนว่ามีความน่าสนใจทำ damage ด้วยนะครับเป้าหมายเดียวนะครับเยอะมากแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับติดพิษนะครับในสถานะอำพรางอีกนะคือเราจู่โจมในสถานะอำพรางอยู่นะครับจะถูกพิษมอบสถานะติดพิษสร้างความเสียหายนะครับ 7.2% ในเลเวล ulti มันไม่มีนี่หว่ากูลืมของพลังชีวิตสูงสุดของซู2 turn นะครับอันนี้ก็กาวกันไปทีเดียวนะครับและความสามารถที่ใช้ได้กับตนเองนะครับคือเพิ่มความเสียหายที่สร้างนะแก่ศัตรูแนวหลังน้ำว่าแนวหลังหรือว่าแถวด้านหลังนั่นแหละนะครับเพิ่มขึ้น 80% ในเลเวล 65มันโอ้มันแรงนะครับมันแรงมากการที่แบบคุณจะไปโจมตีในแนวหลังเพื่ออาจจะเก็บตัวบางตัวที่มันกวนส้นตีน นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณฆ่าไม่สำเร็จนะครับหรือว่า kill ไม่สำเร็จนะครับเลือดลดไปเหลือแบบเลือดเหลือ1อะไรเงี้ยยังไม่ตายนะครับคุณก็จะลดพลังชีวิตตัวนั้นนะครับ 25% ไปด้วยผมเชื่อว่ากาชาต้องเข้าผมแล้วตอนนี้นะครับ 13,000 ถ้ามันหลุดคือผมร่วงนะครับตอนนี้ผมมี78ครั้งนะครับการันตี3ดาวนะมาต่อนะครับอันนี้น่าจะ roll ที่20แล้วกันนะครับนับเป็นตัวที่20สิ้นหวังโอ้โหเอริกะ58ครั้งนะครับก็ขอให้ไม่หลุดละกันลึกได้แต่อย่าหลุดนะครับลึกได้แต่อย่าหลุดนะครับก็ลึกมาเถอะนะไม่เป็นไรไม่ว่ากันเรามีเพชรพอที่จะลึกแต่ว่าเราไม่มีเพชรพอที่จะหลุดเว้ยแกถ้าไม่ได้นี่เราก็ซึมนะครับน้ำตาตกนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อน ข้ามนะครับป่ะ48ครั้งแล้วนะครับผมว่าน่าจะชนตู้ด้านล่างนะแต่ขอให้ไม่หลุดเถอะผมว่าละ อุ้ยโอ้ยไม่จนว่ะแกเอ้ยก็มาครับก็มาแกนั่นเองอะ skip เปิดตัวอะไรอยู่โอ้กูว่าละ นั่นแหละวันนี้นะครับมันแปลกๆใจทำไมรู้สึกตื่นมาแล้วมันมีอะไรขัดใจจะร้องไห้นะถ้าไม่ได้ผมจะเอาน้องมาติด poison ได้ยังไงเนี่ย สิ้นหวัง น้ำตาตกเติมบ่เนาะ อุ้ย เมื่อกี้มันออกให้ผมเหรอ เอ้าผมไม่ใช่ผมดูผิดเอ้าเอวามาเฉยเอ้า เมื่อกี้ผมดูผิดเลยผมว่าผมดูเสียงผมผิดนะโอ้โหมาแล้วคนสวยตาแดงฉ่ำอุ้ยลืมผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ผมลืมเอ้า โอ้ นาจาอีกตัวหนึ่งฮัลโหลแต่นะผมลืมบอกว่าเรามีคู่หูนะครับมาใหม่นะครับระเบแบระเบแบระบอทก็คือระบบระเบแบคือเขาช่วยนะครับนะวันคิรี่ที่ติดตามในเพื่อความเสียหายที่ทำได้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เสียเลือดนะครับมันก็จะ combo กันเหมาะมากๆนะครับแล้วก็พลังโจมตีลดลง 30% นะครับเนาะก็ใช้ได้กับคนที่ติดตามมีเธอเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ดีอ่ะดีอ่ะอยากได้แต่ไม่ได้ไงเราสังเกตเรื่องพิษกันดีๆนะครับอันนี้เรามีโล่น้องโล่อยู่นะครับ มาอันเนี้ยนะครับเราจะได้สถานะพลาง1 turn นะครับปึ้มนะครับพอได้สถานะพลางแล้วเราจะไม่เป็นเป้าหมายนะครับแล้วเมื่อเราใช้ ultimate เนี่ยสังเกตดูนะครับด้านหลังเนี่ยเราจะจู่โจมในสถานะพลางนะครับถูกพิษนะครับมอบสถานะติดพิษที่สร้างความเสียหายเท่ากับ 6.95% ของพลังชีวิตสูงสุดของสูง2 turn นะครับนี่ครับติดพิษตรงนี้ debuff นะครับเมื่อเริ่ม turn โดนความเสียหาย211 11 11 11เป็นเวลา2 turn นะครับก็พิษเรานั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะต่อนะครับอึ้ง มันจะตายก่อนไหมผมกลัวเหมือนกันนะครับ ถูกพิษไหมฮะถูกพิษเมื่อกี้จะขึ้นว่าถูกพิษนะครับ เปรี้ยง เปรี้ยงน้องโล่ผมเปรี้ยงเห็นไหมถูกพิษนะครับถามว่าเก่งไหมนะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าเกิดเราอำพรางตัวเองได้ไม่เป็นเป้าหมายเนาะแล้วก็คอยติดพิษไปเรื่อยเนี่ยเก่งนะครับน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับผมแนะนำว่าใครที่ไม่มีเนี่ยก็นัวนะครับนัวได้เลยสำหรับ yggdra Chronicle ในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้ก็ไปกดกันได้เลยน้องเอวานะครับยังอยู่อีกนานอยู่นะกับอีเวนต์อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อน bye bye เด้อ